รักออกแบบได้ถ้ารู้เคล็ดลับนี้ ลองถามใจตัวคุณเองก่อนนะว่า ทุกวันนี้คุณเคยเห็นคนที่มีความรักดีๆไหมแบบหวานชื่นอยู่การยืดยาวมีความรักดีๆให้กันมีครอบครัวดีๆในอนาคตร่วมกัน ถามใจคุณเองว่าคุณเคยเห็นหรือเปล่าหรือคุณเคยรู้จักคนเหล่านี้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณตอบว่ามีเคยเห็นบ้างเคยเจออยู่บ้างหรือว่าอาจจะไม่เคยเจอแต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีนั่นแหละคนเราก็ต้องมีคนที่มีคู่ที่ดีบางคู่ก็ไม่ดีไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามมันต้องมีบ้างแหละถ้าคุณคิดอย่างนี้นะครับตามผมมาผมกำลังจะพูดให้ฟังว่าคนส่วนใหญ่นะครับประมาณ 80-90% จะได้เจอคู่รักที่แบบยังไม่ใช่ยังไม่โอเคเลิกราบ้างแหละทะเลาะกันบ้างแหละอยู่ด้วยกันแล้วไปไม่รอดอะไรประมาณนี้นะครับก็คนส่วนใหญ่พูดง่ายๆคนส่วนใหญ่ 80-90 คนเนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะนั้นแล้วคุณลองถามใจตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งว่าแล้วคุณอยากจะเป็นคนส่วนใหญ่หรือว่าเป็นคนส่วนน้อยที่มีความรักที่หวานชื่นรื่นรมละมงละไมอะไรก็ว่าไปเนี่ยคุณอยากเป็นคนส่วนน้อยหรือเป็นคนส่วนใหญ่เอาแบบลึกๆตอบจากใจจริงทุกคนก็อยากมีความรักที่ดีนั่นแหละแต่ไม่ว่าด้วยสาเหตุใดก็ตามหรือว่าคุณเคยผ่านเรื่องราวเศร้าๆเลิกลาบ้างอะไรบ้างเนี่ย จึงทำให้คุณเริ่มเปลี่ยนมุมมองความคิดว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอวะมันไม่มีหรอกคือแท้จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันมีแค่ด้านเดียวนะครับมันมีหลายๆด้านอาจจะมากกว่า2ด้านด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยให้คุณไปหาก่อนว่าเอ๊ะมีคนที่มีความรักดีๆมีไหมคนที่ความรักไม่ดีมีไหมผมพูดง่ายๆโลกใบนี้คนที่แบบสำเร็จร่ำรวยกับคนที่ยังไม่สำเร็จยังไม่ร่ำรวยเนี่ยมีไหมครับก็มีทั้ง2ฝ่ายแหละและคนส่วนน้อยเนี่ยนะที่สำเร็จก็มีแค่ 3% จากโลกใบนี้แล้วถามใจลึกๆคุณคุณอยากเป็นคนที่ร่ำรวยคนที่สำเร็จในชีวิตคนที่มีความสุขในชีวิต 3% นั้นไหมครับ ลึกๆก็อยากเป็นใช่ไหมล่ะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไกลเกินเอื้อมเป็นไปไม่ได้หรอก ก็เลยเป็นคนส่วนใหญ่ตามที่เขาคิด แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องเป็นคนส่วนน้อยที่จะต้องมีความสำเร็จในชีวิตให้ได้เลยเว้ย คุณก็จะมุ่งมั่นเพื่อที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วพอคุณล้มคุณก็จะลุกไงแต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อมั่นคุณลองทำไปสักครั้งสองครั้งคุณล้ม คุณไม่อยากลุกแล้วนะครับแต่หลายๆคนที่คุณรู้จักคุณลองไปตามอ่านประวัติเขาสิล้มแล้วลุกอีกล้มแล้วลุกอีก ล้มไม่รู้กี่ครั้งแต่เขาลุกทุกครั้งที่เขาล้มครับนี่คือข้อที่ สำคัญที่สุดของผมเนี่ยเห็นในแง่นะครับผมกว่าจะฝึกการพูดได้กว่าจะแบบหาวิธีทางเทคนิคการพูดได้แล้วก็กล้าออกสื่อกล้าออกมาพูดเนี่ย เฮ้ยมันก็ล้มลุกคลุกคลานมาพอสมควรนะครับกว่าจะจัดแสงยังไงกว่าจะทำนั่นทำนี่อัดเสียงยังไงตัดเสียงรบกวนยังไงศึกษามาเยอะแล้วก็ล้มมาหลายครั้งโดนแบบว่ามาหลายครั้งก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทุกอย่างคือการทดลองเราแค่ก้าวต่อไปก้าวต่อไปอย่างตัวผมเองเนี่ยกว่าจะมาพูดได้เป็นคนขี้อายเลยนะครับกว่าจะมาพูดกว่าจะมากล้าแสดงออกเคยขึ้นเวทีอย่างเงี้ยมือไม้สั่นไปหน้าห้องเรียนใครเป็นไหม <laughs> มีใครเป็นอย่างผมนะครับตอนเราอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเราก็ขี้อายนะพอเราออกไปเขาเรียกว่าไป present อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีจับกลุ่มทำงานแล้วก็เราก็ออกไปหน้าชั้นเรียนบ้างออกไปหน้าห้องรวมใหญ่ๆบ้างตัวเนี่ยสั่นมือไม้สั่นกันเลยทีเดียวเป็นเรื่องปกติที่ผมคิดว่าหลายคนที่พูดไม่เก่งพูดไม่เป็นหรือไม่ได้ฝึกการพูดอย่างที่ผมเคยเป็นเนี่ยก็จะรู้ว่ามันทำยาก คนอื่นมามองคนที่กล้าแสดงออกก็จะมามองว่าเฮ้ยทำไมขี้อายเลยเรื่องแค่นี้เองแต่สำหรับเราเนี่ยเป็นเรื่องที่มันใหญ่มากๆเป็นปัญหาที่มันยิ่งใหญ่มากพูดให้คนสนใจพูดให้เขาฟังเราให้เรากล้าออกมาพูดเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สุดยอดเลยนะครับใครไม่เป็นไม่รู้หรอกแล้วผมก็โหกว่าจะล้มกว่าจะลุกกว่าจะทดลองมาแบบหลายปีนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่มาทำสื่อออนไลน์ออกมาสอนผู้คนในหลายๆเรื่องเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้ที่กล้าออกมาพูดขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยมันก็ไม่ใช่แบบโอ้ออกมาพูดแล้วกล้าเลย <laughs> มันกว่าจะกล้ามันกว่าจะลองผิดลองถูกมันใช้เวลาและผมจึงได้รวบรวมข้อมูลที่ผมแบบนำไปใช้กว่าจะพัฒนาตัวเองได้กว่าจะเพิ่มเสน่ห์ในเรื่องของการพูดบ้างในเรื่องของการทำสื่ออะไรประมาณนี้นะครับก็ด้วยการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองมาหลายปีเนี่ยผมยำรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วครับชื่อว่าเป็นหนังสือเสียงนะชื่อว่าชนะใจในวงเล็บครับหนักมาก ชนะใจหนักมากเป็นการรวม21วิธีพิชิตใจและเพิ่มเสน่ห์ให้คนรักคุณมากขึ้นมันจะเป็นการพูดการสื่อสารการคลองใจผู้อื่นพร้อมตัวอย่างพร้อมวิธีการนำไปใช้ได้และผมก็จะแถมของขวัญพิเศษให้ก็คือสีผึ้งนั่นเองจำกัดจำนวนแล้วแต่คนที่มาสมัครแล้วกันเนาะแล้วก็ลงลึกว่าใช้ยังไงอันนี้คือผมใช้จริงนะครับทั้ง21วิธีแล้วก็สีผึ้งเนี่ยใช้จริงเคยพูดมาแล้วเนาะเคยแจกมาแล้วด้วยแต่ไม่ไปจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาตัวเองในการพิชิตใจผู้อื่นในการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะครับเสน่ห์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนอกจากคุณจะเพิ่มเสน่ห์แล้วนะครับคุณก็ยังช่วยสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะไม่ใช่แค่สนับสนุนเฉยๆนะแต่คุณยังได้หนังสือเสียงที่ผมรวบรวมหนังสือพวกนี้มานะครับลองผิดลองถูกเองเนี่ยมูลค่าน่ะหลายพันแน่นอนนะครับผมบอกได้เลยแต่อันนี้คืออยากจะมาแบ่งปันส่งต่อให้กับคนที่อยากจะนำไปใช้ดีกว่าโอเคครับกลับมาสู่เรื่องราวเราต่อผมจะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเอาง่ายสุดทำไมคุณจะต้อง100คนอ่ะสมมติมี10คนที่เขามีความรักดีๆได้ที่เขาประสบผลสำเร็จในชีวิตได้คุณไม่อยากเป็นจริงๆหรอครับ10คนนั้นนะ ใน100คน ผมว่าลึกๆคนก็อยากเป็นนะเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากเป็นให้คุณตั้งใจในวันนี้ณวินาทีนี้ไปเลยครับว่าฉันจะเป็นคนที่ส่วนน้อยนั่นแหละฉันจะเป็นคนที่มีความรักดีๆนั่นแหละความรักไม่ดีไม่เอาเว้ยแค่คุณคิดแค่นี้นะคุณก็แบบก้าวไปแล้วอ่ะก้าวหนึ่งหลังจากนั้นคุณก็ค่อยก้าวต่อลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วเดี๋ยวคุณจะไปถึงเป้าหมายได้เองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณคิดตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณไม่ลงไปในสนามคุณไม่ทำหรอกฉันไม่ได้แน่ฉันไม่ทำหรอกมันก็ไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วป่ะเข้าใจไหมครับนี่คือข้อแตกต่างดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนอ่ะค่อยเชื่อไปเถอะว่าฉันต้องทำได้อย่างที่ผมเป็นคนขี้อายโคตรๆนะครับเคยมีแบบผู้ปกครองเพื่อนอะไรแอบแบบว่าเราด้วยซ้ำแต่เราก็ทำมันจนได้เพียงเพราะผมคิดว่าผมต้องทำมันให้ได้ ไม่รู้แหละ ฉันต้องทำมันให้ได้เว้ย ฉันขอแค่ไปถึงเป้าหมาย ฉันขอแค่เป็นคนส่วนน้อยที่สำเร็จเว้ย